สวัสดีค่ะพี่น้องคลิปนี้เนาะค่ะเดี๋ยวอ้อยสิพามา ชมโครงสร้างบ้านนะคะบ้านหลังนี้นะคะมีขนาดเก้าคูณเจ็ดนะคะกว้างเก้านะคะยาวเจ็ดเนาะค่ะเนาะมีเสาทั้งเบิดสิบสองต้นนะคะเสานี่สิเป็นเสาหนาหกทั้งหลังเลยนะคะพี่น้องงบนะคะพี่น้องงบประมาณที่เจ้าของบ้านเพิ่นใส่ไปนะคะก็อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะ งบแสนหาออกมาเป็นค่าสร้างนะคะสองหมื่นนะคะค่าสร้างสำหรับยกโครงมุงหลังคานะคะก็คือบ่ทันได้แล้วทั้งหลังนะคะพี่น้องก็แยกออกมาเป็นสองหมื่นบาทนะคะค่าสร้างที่เหลือก็เป็นค่าวัสดุนะคะพี่น้อง ค่าวัสดุนี่สิอยู่ประมาณหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะคะเสาที่เพิ่นใส่ก็เป็นเสาหนาหกทั้งหลังเลยนะคะพื้นที่ยกขึ้นนะคะเพิ่นก็สิยกขึ้นประมาณห้าสิบเซนนะคะจากพื้นดินเนาะค่ะเนาะ ความสูงของเสานะคะ ความสูงของเสานี่ก็สิอยู่ทั้งหลังนี่นะคะความสูงของเสาทั้งหลังนี่ก็สิอยู่ประมาณห้าเมตรนะคะทั้งหลังเนาะค่ะเนาะประมาณนี้นะคะ สูงประมาณห้าเมตรนะคะพี่น้อง กะดังนะคะดังแต่ละแต่ละช่วงนะคะกะสิ อ่าสูงบ่เท่ากันนะคะก็คือคือจังเสาต้นแรกนะคะพี่น้องเสาต้นแรกนั้น ของโตบ้านนี่ก็สิสูงประมาณเมตรหนึ่งนะคะอันนี้ลดดันลงมาประมาณเจ็ดสิบเซนนะคะอันนี้ก็ประมาณห้าสิบเซนนะคะภาคนี้ก็จะลดลันลงมาคือจังเสาต้นแรกนะคะก็สิอยู่ดังสิอยู่ประมาณ หกสิบเซนนะคะอันนี้ก็ประมาณ ห้าสิบเซนนะคะต้นนี้คือด้านหน้าสุดนั่นก็อยู่ที่สี่สิบเซนนะคะแล้วก็ลดลงมาประมาณสามสิบนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็บริต่อดังนะคะโครงสร้างก็เป็นโครงสร้างเหล็กนะคะเหล็กกาวาไนนะคะแล้วก็หลังคาก็เป็นสันไทยนะคะก็คือในงบประมาณนะคะอ่าหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนี่ก็คือค่าวัสดุนี่หนึ่งแสนสามหมื่นนะคะแล้วก็ค่าสร้างอีกนะคะสองหมื่นรวมเป็นแสนห้าเนาะค่ะ หลังคากะสีนาอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสามห้า มิลนะคะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะหลังคาบ้านนะคะเดี๋ยวพาไปเบิ่งบริเวณด้านด้านข้างนะคะเบิ่งทรงของบ้านอีกเทื่อนึงด้านข้างบ้านนะคะ
บริเวณด้าน
อ่าก็สิเป็นทรงประมาณนี้นะคะ สโลปประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นด้านหลังนะคะ หลังคาสามพักนะคะพี่น้องสามขยักเนาะค่ะ หลังคาที่ยื่นออกมาด้านข้างก็สิประมาณเมตรนึงเนี่ยแหละค่ะพี่น้องประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยกะต้องขอบคุณเจ้าของบ้านนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะจังได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ